สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับการเฉลยใบงาน วันนี้เฉลยใบงานที่แปดเรื่องการแก้ปัญหาสัดส่วนผกผัน นะครับ ก่อนอื่นขอขอบคุณ ดี แอล ที วี หรือมูลนิธิการศึกษา ทางไกลผ่านดาวเทียมนะครับ ที่เป็นต้นแบบในการทำใบงานชิ้นนี้ ก่อนอื่นเรามาดู เพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับ สัดส่วนแบบต่างๆนะครับ ตารางแรกนะครับ เป็นตารางแสดงจำนวนมะม่วงเป็นผลนะครับ กับจำนวนเงินที่เป็นบาท มะม่วงสี่ผลราคายี่สิบบาท มะม่วงแปดผลราคาสี่สิบบาท จะเห็นได้ว่า ราคามะม่วงกับจำนวนมะม่วงนั้นสอดคล้องสัมพันธ์กันนะครับ ลักษณะนี้เราเรียกว่าสัดส่วนตรงนะครับ เป็นสัดส่วนที่มีความสัมพันธ์ไปในทางเดียวกัน นะครับ ตารางถัดมานะครับ เป็นจำนวนคนงานนะครับ กับจำนวนการทำงาน ชิ้นเดียวใน วัดได้กี่วันนะครับ คนงานสองคนนะครับ จะเสร็จงานในยี่สิบวัน คนงานสี่คนจะเสร็จงานในสิบวันนะครับ จะเห็นได้ว่าจำนวนคนงานกับจำนวนวันนะครับ จะมี ความสลับกัน อีกอันหนึ่งมาก อีกอันหนึ่งน้อย ลักษณะนี้เราเรียกสัดส่วนผกผันครับ เป็นสัดส่วนที่มีความสัมพันธ์ไปในทางตรงกันข้าม โจทย์โจทย์ของวันนี้นะครับ จะเป็นโจทย์ที่มีลักษณะผกผันนะครับ ตัวอย่างครับ ช่างทาสี แปดคนทาสีบ้านหลังหนึ่งเสร็จในเวลาสิบห้าวัน ถ้าช่างทาสีสิบสองคนจะทาสีบ้านหลังนี้เสร็จจะใช้เวลากี่วันนะครับ ขั้นแรกก็กำหนดตัวแปรซะก่อนนะครับ ให้ช่างสิบสองคนทาสีเสร็จในเวลา ที วันนะครับ จากตารางนะครับ ช่างแปดคนเสร็จสิบห้าวัน ช่างสิบสองคนเสร็จ ที วันนะครับ จากนั้นเราก็เอาไปเขียนสัดส่วนครับ สังเกตให้ดีนะครับ ถ้าเป็นผกผันเนี่ยนะครับ คู่ของอัตราส่วนด้านหลังนะครับ จะสลับกัน จำนวนคนงานแปดคนต่อจำนวนคนงานสิบสองคน จะเท่ากับจำนวนของวันที่คนทำงานสิบสองคนทำสำเร็จเห็นไหมครับ มันจะสลับกันไปอยู่ข้างบน ส่วนด้วยจำนวนวันของคนงานที่ แปดคนทำสำเร็จนะครับ นะครับ ก็จะเป็นแปดต่อสิบสองเท่ากับ T ต่อสิบห้านะครับ จากนั้นก็แก้สมการ แก้เสร็จแล้วได้สิบ นะครับ ดังนั้นช่างทาสีสิบสองคนทาสีเสร็จภายในเวลาสิบวันครับ คราวนี้มาเป็นโจทย์ที่เป็นแบบฝึกหัดของเราบ้างนะครับ ระยะทางจากจังหวัดยโสธรถึงจังหวัดนครราชสีมา ระยะทางสามร้อยกิโลเมตรรถยนต์คันหนึ่งแล่นด้วยอัตราเร็วหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงจะใช้เวลาในการเดินทางหกชั่วโมง ถ้ารถยนต์คันนี้แล่นด้วยอัตราเร็วหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงจะใช้เวลาในการเดินทางกี่ชั่วโมงนะครับ ก็กำหนดให้รถยนต์คันนี้แล่นด้วยอัตราเร็วหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้เวลาในการเดินทาง ที ชั่วโมงนะครับสร้างตารางขึ้นมาก็จะเห็นว่าอัตราเร็วหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้เวลาหกชั่วโมงแล้วก็อัตราเร็วหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้เวลา ที ชั่วโมงนะครับจากนั้นเอามาเขียนอัตราส่วน นะครับถ้าเป็น สัดส่วนผกผันเนี่ยนะครับตัวหลังจะต้องสลับกันเห็นไหมครับเป็นอัตราเร็วหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงต่ออัตราเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่ากับเวลาที่ใช้เมื่ออัตราเร็วหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยครับสลับกัน นะครับ ส่วนด้วยเวลาที่ใช้เมื่อ อัตราเร็วหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็จะเป็นหกสิบส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบเท่ากับ t ส่วนหก แก้สมการหาค่า t ก็จะได้สามนะครับ ดังนั้นถ้ารถคันนี้แล่นด้วยอัตราเร็วหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงจะใช้เวลาในการเดินทางสามชั่วโมงครับ ข้อสุดท้ายครับเครื่องสูบน้ำจำนวนสิบแปดเครื่องจะสูบน้ำจากสระหมด ใช้เวลาเจ็ดสิบสองนาที ถ้าต้องการสูบน้ำจากสระให้หมดโดยใช้เวลาสูบเพียงสี่สิบห้านาทีจะต้องใช้เครื่องสูบน้ำทั้งหมดกี่เครื่อง นะครับกำหนดให้ สูบน้ำด้วยเครื่องสูบน้ำจำนวน S เครื่องนะครับใช้เวลาสูบห้าสิบสี่นาที นะครับสร้างตารางก็สิบแปดเครื่องใช้เวลา เจ็ดสิบสองนาทีโอ้ขอโทษด้วยนะครับเดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนตัวนี้นะครับ เป็น นาทีด้วยนะครับ ต่อไป S นะครับ ใช้เวลา ใช้ S เครื่องใช้เวลาห้าสิบสี่นาทีนะครับ เขียนเป็น สัดส่วนนะครับตัวหลังต้องสลับกันนะครับ ก็ได้สิบแปดต่อ S เท่ากับห้าสิบสี่ต่อเจ็ดสิบสองนะครับ อ่า แก้สมการได้ S เท่ากับ ยี่สิบสี่ ก็แสดงว่าถ้าต้องการสูบน้ำในเวลา ห้าสิบสี่ นาที จะต้องใช้เครื่องสูบน้ำจำนวน ยี่สิบสี่ เครื่องครับ อ่า เรามีสรุปด้วยนะครับ สรุป เพื่อกันลืมนะครับ ถ้าเป็นสัดส่วนตรงนะครับ เวลาเอามาเขียนก็เขียน ตรงๆได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นสัดส่วนผกผันแล้วก็อย่าลืมว่าตัวหลังนะครับ จะต้องสลับกันด้วยนะครับ ก็ทบทวนบ่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ